One two three วีแฟ เว้ย
ไม่ใช่ ฟิป
โอ้ยทีละคนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไม่เอาไม่ใช่
ฟีแฟ
เย้
วันนี้พี่แป๊บมาทำอะไรครับ
มาเล่นกล่องความมันครับ
ตั้งชื่อไว้สัตว์
เกมของความมันก็ มึงเป็นคนเขียนเกมมึงก็อธิบายดิ
อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนนะครับ
เพิ่งเขียนเมื่อกี้
กดง่ายๆนะครับผมแล้วก็เปิด กล่องนี้ขึ้นมาแล้วก็หยิบกระดาษข้างในกระดาษเขียนว่าอะไรต้องทำตามนะครับ
ถ้าไม่ท
ก็
ไม่ทำไม่ได้
ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ อ่ะเริ่มจากคนแรกพี่แมทธิว
ตัดหน้านี่ตัดไหมเฮีย
อ่านให้ฟังเลย
ขอดัง
ไอ้เหี้ยเกมโคตรเหี้ยเลยอ่ะดูนู้น
ไม่กูเปิดไม่ได้ไว้สัตว์ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถั่วโผล่ไอ้เหี้ย
โทรหาแชทที่สาม
เอามาดูเลย
ถั่ว
ที่จะได้เก็บ
ถั่ว
ควายมึงไอ้โง่
เอานับลงไปอีกสามนับลงไปอีกสาม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครว่า
อีกสามไม่คือยังไง
นับจากกูเป็นหนึ่ง
1 2 3เพื่อนกู
อาโถ
โท
อะโถ
คุยกันก็ได้คุยกันก็ได้แบบ แค่เนี้ยแบบ
ไม่รู้มันรับสายป่ะนะ
ไม่รับไม่เป็นไร
เอาไง
นับลงไปอีกสาม
ต้องไปรับให้ได้ด้วย
โอ้โห
น้ำไปสาม
เมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะอันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว
นับที่กูนับที่กู
1 2 3
ผมเลยบอกว่า
โทรโทรต้องโทร
ผมเลยบอก
เดี๋ยวมันเป็นอย่างนั้นได้ไงวะ
ต้องโทร
ไม่คือตอนแรกมันอยู่ข้างล่างนี้แล้วมันขึ้นไปข้างบนอ่ะ มันขึ้นไปข้างบนนะ
มันจากสามมันเอาไม่จากสามตรงนี้ก็หนึ่งสองสามไอ้นี่ก็ได้
ไม่
เดี๋ยวไม่ถูกเหรอเอาแต่ชื่อจริงก็หนึ่งสอง
นี่จริงไม่นับอันนี้หนึ่งสองสาม
มันก็นับลงไปอีกอ่ะ
ก็หนึ่งกับเมเตอร์จบ
อ้าวนับเต้ยนับเต้ยอ่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งไอ้บอกไอ้นี่ภารกิจ
นับอีกก็อยากไว้
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิน่ะหนึ่งสองสามไอ้วุฒิไอ้วุฒิน่ะโอเคเซ็นเซอร์ได้ที่เหลือเมื่อกี้เซ็นเซอร์ให้หมดเลย
โอ้ยเฮ้ย
วุฒิแม่งเล่นงานอะไรอยู่เปล่าวงกูน ขึ้นไปอยู่บนเวทีไอ้เหี้ย
เซ็นเซอร์ให้หมดนะไอ้เหี้ยอย่าให้เหลือนะไอ้สัส
อย่าให้หลุด
ตัวมึงอาจจะหลุดก่อนเลย
จะพูดชื่อใครเซนเซอร์
ไอ้เหี้ยมันหลุดไปแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ตัดเมื่อกี้ออกตัดเมื่อกี้ออก
มันเล่นวงกูนอยู่เปล่า
นับอีกนับนับไป
โอ้ยเหี้ย มึงโทร
ไอ้วุฒิโทรมาแล้วโทรมาแล้วโทรมาแล้ว ฮัลโหลไอ้วุฒิฮัลโหลวุฒิ
วงกูนเล่นอยู่
ฮะ
ไอ้วุฒิ ฮัลโหล
อ้าว แล้วเย้ อ่ะ โอเค คนต่อไป น้องพี่ขนุน
ยี่กูกลัวว่ะยี่กูกลัว
กลัวแล้วเนี่ยกูหดตัวเลย
อ่านให้ฟัง
ทำกันไว
เอ๊ะไอ้เหี้ยนี่เขียนคนเดียวเลย
เขียนอะไรไปบ้างวะ
มันต้องมีอะไรจังไรอ่ะสักอันอ่ะแบบเหี้ยสุด
ชิมน้ำส้ม
โอ้
ลูกกูจะไปหมด ขี้ด้วยไอ้เหี้ย มันลุก
ไป
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยว่านี่ไหมอ่ะเดี๋ยวลงจากน้ำส้มไปน้ำนี่แทน
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้เหี้ยนนท์นนท์นนท์
จริงเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันส้วมมันไงไม่เท่าไหร่หรอ
กูกลัวแล้วไม่เอาแล้ว
The Man The Myth The Legend
เบียร์แมน
แบนมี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 
อ่ะ
เข้า position เดิมเข้า position เดิม
ยันเดิม
ไม่เป็นไรด้วย ไม่เป็นไรด้วย ต่อไปละไอวิน
โอเค
ตากู
คนต่อไป น้องวินวิน
เหี้ยน้ำกระเด็น น้ำส้วมเลย
เปิด
หมุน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 เปิด หมุน ผิดทางผิดทาง
กล่อง ความอ่ะ
ผิดทาง
วันวันเพื่อนเพื่อนมัน นั่นแหละ
หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
เฮ้ยไปไหนวะ
อยู่นี่ตีน
อ้าว
อ้าว
เอานี่ไง
ยังไม่กระดาษเล็กชิบหาย
อะไรวะ
เอ้า
อันเล็กๆนี่กูเขียนเที่ยวไว้เลย
ไม่
แล้วอันที่ใช้ไปแล้วมันกลับไปไหนวะ
วาง
กลัว
แบบจี๊ดๆแน่เลย
ขาด สระอีรอเด็ก แสบจิตจี๊ดห้า
เดี๋ยวได้รู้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 
ความเจ็บอะไม่ใช่ความคิดเห็นเลย
อ่า
ความคิดเห็นได้ทำอะไรได้
นี่ความรักคนในลูก
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวโดนกู
ความเจ็บอะไม่ใช่ความคิดเห็นเลย
ทุกคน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 
เหี้ยมัน5 เมตรเลยนี่หว่า
ไม่โดน challenge มาให้โดน challenge มา
เอ้ย สองแล้วสอง
เหี้ยกลัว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 
โอ้ย อีกสองอีกสอง
ดีมากเลย อยากได้ข้างซ้ายข้างขวา อยากได้ข้างซ้ายข้างขวา กูนับสาม
โอ้ย
มันจะได้แบบโดนตุ๋ย10 ทีอะไรอย่างเงี้ยมันดี
โอเคมาคนต่อไป ใครเอ่ย
อาดิลุก
เอามาสามอัน
ไม่กล้าเปิดเลยกูกลัวแล้วเนี่ยไอ้เฮียมาดูดูพี่แต่ไม่มันด้วยเฮียกูไม่มันด้วยดิกูอยากไปนั่งเล่น Roblox แล้วอ่ะ
เออ
กูเจอกอไก่กิน กินนี่อะไรวะ กินไข่ดิบ
โอ้
กูเนี่ย กูจะตอบใส่ปากเลยเหรอกูจะตอบใส่ปากเลยเหรอ
มึงเกลียดเหี้ยขนาดนี้เลยเนี่ย
มีไข่ด้วยโอ้ยไม่ไหว อันแรกโค้ยยังได้อยู่ตั้งแต่แดกน้ำส้มนี่เริ่มสกปรก
เฮ้ย
มึงทำตกผิด
กูไม่ได้ทำอ่ะ
วางไว้อ่ะ ไอ้เต้ยมาเต้ย
พี่เตยเดี๋ยวแค่เรียกเฉยเนี่ยเรียกเฉย
ไอ้เต้ย ไอ้เต้ย
กูไม่แดกของตกพื้นกูไม่แดกไข่ดิบตกพื้นเลยอ่ะ
มันคือรสชาติไข่ดิบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเค็มมากเลยอ่ะมันเค็มเหี้ยอะไรวะ
พื้นไงสัตว์
เป็นไงครับ อร่อยหรือเปล่า ชอบชอบ
ทำไมวะ มึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยโคตรสกปรกเลย
เว้ย
อ้าว
อ้าว
เกมนี้
อ้าว อ้าวคนต่อไป น้องยูจี
เฮ้ยลงสตรีกูเมื่อกี้
โหเฮียไอ้สัตว์ มองเฮียอะไรกัน
โอ้โหยาว
วิ่งไปกลับหน้าห้องภายใน1 นาที
ไป
ถ้าเกินอ่ะ วิ่งใหม่
แสบจี๊ดจี๊ด
กี่รอบนะ
สามรอบหนึ่งที่30 วิ
ไปถึงอย่างนี้นะ
ถึงนู่นอ่ะก็กลับมาเนี่ยคือรอบหนึ่ง
เดี๋ยวนี่ครับ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้คุณมากด คุณกดแล้วคุณก็วิ่งไป คุณก็วิ่งมากด
มันแป๊บเดียวเลยวิ่งไปก็เท่าไหร่10 วิเองมั้ง โอ้ เอาวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆอ่ะ
ลบลบลบ
เสื้อเขาถึงเล่ไอ้เหี้ย
กดแล้ววิ่งกดแล้ววิ่งนะ เดี๋ยวไปแปะไปแปะแล้วกลับมาใหม่นะแปะเขาดาวแปะแปะปักแล้วกลับมาใหม่นะ
นั่ง
แปะคือหนึ่งหนึ่ง
เอาละประมาณนี้
โอเคใครบอก
ตอนนี้20วิแล้ว20วิแล้วนี่รอบแรกกูไม่บอกกูไม่บอกกูไม่บอกวิ่งไปวิ่งไป
หนึ่ง หนึ่งไปไป
ไข่หลุด
ถ้ายูจีนสามารถทำแบบนี้ต่อไปได้นะครับ เขาจะวิ่งทันนะครับผมตอนนี้เราต้องมาดูกัน เราดูกันต่อนะครับเขาจะทำได้ไหม
มาแล้ว แล้วกำลังมา
40วิแล้วครับ40วิแล้ว
เร็ว
อ่ะเร็วเร็วอีกรอบเดียวรอบเดียว
ทันเว้ยทันเว้ย30วิจริง30วิ30วิ
30วิ30วิ30จริงด้วย วิ่งเร็วเร็วเร็ว วิ่งวิ่ง
เร็วเร็ว กดกด
3 2 ไอ้เหี้ย
สุดยอด
แกนี่มันสุดยอดจริง
คนไรว่านี่
ตัดไปที่พี่แมทธิวในห้องดีกว่า
เล่นจับ
ดูมา
special ตากล้องอ่ะ
นี่กูทำได้ไงวะนาทีครึ่ง
มึงเขียนอะไรไปล่ะ
ๆ โดนลูกตกหัว
อะไร คุ้มไม่คุ้ม
โตเลย
โตเลย
ตบหน้าทำ slow motion ไม่รู้ว่ามึงถ่าย slow ได้ไหม
โอ้ยเหม็นตดไอ้เหี้ย
กูปากไม่ได้กูไม่ได้
ถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ถ่าย
ให้เห็นแต่หน้าแบบ
Challenger
ขอนิ่งๆนะกล้อง
เดี๋ยวกูนับเองกูนับเอง
คนละกี่ที
ไปเรื่อย
อ่ะกู3 3 2 1อ่ะ3 2 1พอแล้ว
น้อยพอ
อ่ะหมุนหน่อยออก
ไอ้ดำไอ้ด
ภูเขา
อันนี้เยี่ยมากเลยน้อยออก
ไหนเมื่อกี้มึงบอกทำได้นะมันไม่พูดว่าเยี่ยมมากวะ
น้อยออกน้อยออก
แพ้โดนใช่ไหม
แพ้โดนนะขอ3แต้ม
แต้มเดียวดิ
แต้มเดียว
แต้มเดียวดิ
ใจเว้ย
อ่ะยางยิงยาว
ปากกระเป๋า
ยิงจุบ
มึงบอกอันนี้เหี้ยไม่ใช่เหรอเอ้ยอันนี้ดีไม่ใช่เหรอดีเหรอเหี้ยอันเดียวอันสุดท้าย
บอกกูหน่อยว่ามันเลวร้ายไหม
โอ้ยลงแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ชิวอยู่แล้วสบาย
กี่ชั้นวะเนี่ยเดี๋ยวดู
ครับ
โทรหาคนที่ชอบอ๋อ
โอ้
เฮ้ยไม่หนุกอ่ะไอ้เหี้ยไม่หนุกไม่หนุกเราโอนอยออกกันเองใครคนสุดท้ายไอ้เต้ยมาใคร
เฮีย
ตรงเงาวงล้อเลย
นี่ไง
ลองมาเร็ว
คืออธิบายให้เข้าใจ คือตอนเนี้ยไอ้เต้ยมันได้ แบบโทรหาคนที่ชอบ ก็รู้ๆกันอยู่ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งในห้าคนนี้แทนไม่ได้มัน
ไปในชี
ขอร้องหนึ่งขอร้อง
สองหนึ่ง
ไอ้แมทไอ้แมท
ไอ้เอ็มจะโทรหาคนที่มันชอบ
อ่ะสรุปชอบไม่ชอบ ก็ชอบ
ถ้าเป็นกูนะกูโดดเลยสาบาน
ห้ามพูดเลยห้ามพูดเลย
พูดด้วยเหี้ย
อย่ารับอย่ารับอย่ารับ
รับเลย
เยี่ยว
นอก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 ยัง
เยี่ยวไม่รับ
เซ็นเซอร์เลยไอ้สัตว์
ไม่เห็นไม่เห็นจอ
เห็นไอ้เหี้ย
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
ผมดำไป
ไม่หนุกไม่หนุกจะเอาจะเอา
หมาป่าออกล่าง
ทำไมนับก็น้อยลงเรื่อย
ยังเหลืออีกอย่างนะยังเหลืออีกอย่าง
ทำไมดวงมันเหี้ยจังวะ
ยังเหลืออย่างนึงยังเหลืออย่างนึง
ไม่รับไม่รับ
มันไม่ออกเหมือนกันอ่ะ
เอ้ย เอ้าให้มันจบจบ
ให้มันพ้นๆเลยปะ
ให้มันจบจบไป
3 2 1
มันไม่โดนเมื่อกี้ไว้สัตว์
โอ้ย
เอาอันใหญ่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 
เล็กไม่มี
เอางี้เหรอ
มีหมด
อ่ะสัตว์มึงก็
มากดดูมากดดูอยู่ว่าเป็นไง
ต้องถ่าย
โอ้โหมันยาวจังวะแกล้งต่อยหน้าสองทีกับพริบตาโดนลุมตบหัว
อะไรนะ
แบบถ้าเกิดมันกระพริบตาคือมันโดนลุมตบ
เออดีนะ เออคอเหลืองๆเนี่ยสองที
ก็น่ากลัวไอ้เหี้ย
โคตรโคตรโคตร
มันยิ่งเบี้ยวอยู่ไอ้เหี้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง
สอง หนึ่งเอาเร็วเอา
โอ้อะไรวะ
ปิดคลิปได้ว่ามาเลย
เอาเร็ว
ปิดขอปิด
เหลืออันนึงใช่เหรอ
เหลืออันนึง
เหลืออันนึงเหลืออันนึง
อ้าวมึงเลือกคนโดนเลย
เรื่องคนโดนเลยเหรอไอ้สัสไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สองหนึ่ง
กูแน่เลยเฮีย
โวยกล้องเลย
อย่าเลย
ตีเปิดตีเปิด
โซปิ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 
อะไร เกิดสี
กี่นิ้วมึงเอามาเพิ่ม มึงม้วนยังไงให้มันเล็กขนาดนั้นน้อยสัตว์
มันเล็กอยู่นิดเดียวตัวเล็ก
โอ้อันนี้เขียนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเขากลัว ถ้าเขามาดู
กินยาสีฟัน
ไม่ใช่เหรอ
ของกูแพงไม่มีอันอื่นเหรอ ของกูแพงไอ้เหี้ย
โยนอยู่ไม่เจอทำไมเนี่ย
เคี้ยวดิเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
แบบฟันแหละ
คอนเทนต์เหี้ยอะไรวะมึงเนี่ย
เออมันสีเลยเฮีย
ฮานอตเอ๊ะน้ำมอฮานอต
ปิดคลิปปิดคลิป
กินได้อยู่แล้ว
เหลือ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กดไลค์กด subscribe หน่อยไป
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
ทำขนาดนี้แล้ว